สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมาใส่เส้นขอบให้กับตัวอักษร เราจะทำในโปรแกรม inkscape นะคะ ขนาด Artboard ที่เราใช้ก็ 2,000 คูณ 2,000 นะคะ แต่ถ้าใครจะเอาน้อยกว่านี้ก็ได้ ไม่มีปัญหา <laughs> อันนี้คือลองทำอะนะ แต่ถ้าเราจะทำขายเขาก็จะมีขนาด เขาก็จะมีขนาดนะ เราต้องเข้าไปอ่านดู ทีนี้อ่ะ มา เรามาเริ่มกันเลย Love พิมพ์เลย LOVE เดี๋ยวเรา copy ไว้เลย เราขี้เกียจ Ctrl D เราขี้เกียจพิมพ์บ่อย อ่ะ เรามาทำตัวนี้กันก่อน Love ดึงออกมา กด Ctrl ค้างเอาไว้นะ แล้วดึงออกมา มันจะได้ขนาดใหญ่ขึ้น ทีนี้เราจะเห็นว่า อันนี้ไม่ได้เติมสีนะคะ เราจะเห็นว่าตัวอักษรของเราเนี่ย มันจะมีเส้น ถ้ามันโปร่งเนี่ย มันจะมีเส้นแบบนี้ เราก็ไปที่ผ่านแล้วก็ยูเนียนเลย ปึ้ง นะ มันก็จะหายไปแหละ อ่ะ อันนี้เอาไปไว้ข้างๆ อ่ะ เรามาทำตัวที่2กัน ดึงกด Ctrl ค้างเอาไว้ ลากมา อ่ะ เราก็ไปที่ผ่าน ยูเนียน มันจะได้หายไป เดี๋ยวเรา Ctrl ก่อน เรา Copy ออกมาอีกอันหนึ่งก่อน ขี้เกียจพิมพ์นะทุกคน ไม่อยากพิมพ์บ่อย <laughs> ประหยัดเวลานะคะทุกคน Love อ่ะ ถ้าเราจะให้เส้นขอบมันหนาขึ้นเนาะ ก็เอา 10 ก็ได้ 10 20 ก็ได้ จะได้เห็นความแตกต่าง ทีนี้เราจะแยกได้นะ ตัวแยกตัว L แยกตัว O แยกตัว V แยกตัว E มันแยกได้นะ ไปที่ผาด แล้วก็ไปที่แยกผาด หรือคีย์ลัดนะ Shift Control K นี่ มันก็จะแยกได้เป็นตัว L นี่ L O แต่ตัว O เนี่ยมันจะเป็น2ชิ้น มันจะเป็น2ชิ้นนะทุกคน V E E นี่ก็2ชิ้น นี่ถ้าเราไม่อยากให้แยกเราลองกด Union สิ มันจะได้ไหม มันได้ แต่มันหาย <laughs> โอเค อันนี้คือการแยกนะคะ แยกอักษรเนาะ โอเค อ่ะ มาเราจะไปกันอย่างเร็วๆเลย ทีนี้ตัวนี้ เราจะใส่เส้นเอาสัก 20 แล้วเราก็จะมาใส่เส้นขอบอย่างที่เราบอกกันตอนแรกเนาะ ใส่เส้นขอบใช่ไหม เราไปที่ผาดก่อนนะ ตอนนี้เราเลือกวัตถุตัวนี้อยู่นะ แล้วก็ไปวัตถุไปยังผาด เสร็จแล้วนะ เสร็จแล้วเราก็ไปที่ Link Offset ไปที่เครื่องมือตัวที่2 แล้วดึงออกมา มันจะได้จุดมาจุดหนึ่ง เราดึงออกมา ถ้าเส้นนะ เส้นขอบเราต้องการเส้นขอบบางนะ เราก็ใส่ไปสัก2ก็ได้ Enter กำลังสวยเลย ถ้าเราดึงออกมา เราจะเห็นจุดเล็กๆ มันน่าจะเป็นช่องว่างมั้ง เราเห็นเป็นจุดเล็กๆ เดี๋ยวเราลองดูนะ ไปที่ผาด แล้วก็วัตถุไปยังผาด เราก็จะเห็นจุดเนี่ย ที่มันเป็นส่วนเกินนะ เป็นช่องว่าง เป็นส่วนเกินอะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวเราลองยูเนียนดูว่ามันจะหายไหม มันอาจจะหายไม่หมดนะ ไปที่ ยูเนียน หายบางส่วน บางส่วนไม่หายนะทุกคน เราก็ลบเองเลย ไม่เยอะ เราก็ลบเองเลย คลิก แล้วก็ delete ถ้ามันเป็นกลมๆเนี่ย เราก็คลิกตอนสี เอาดึงออกมา แล้วก็คลิกสีแดงที่สี่เหลี่ยม แล้วก็ delete กด delete นะ คลิกกด delete เดี๋ยวเราลองดึงไอ้ตัวนี้ออกมาสิ ตัว love เนี่ย ดึงออกมา แล้วก็ไปที่ลูกศรตัวที่2 คุมสิ มีจุดไหนอ่ะ คุมไม่ได้ คลิกเอาก็ได้อ่ะ คุมไม่ได้อ่ะ คลิกเอา เนี่ย ดึงออกมา ให้มันเป็นสี่เหลี่ยมนะ คลิกที่สี่เหลี่ยม แล้วก็ delete คลิก delete เสร็จแล้วนะ เราลองคลิก คลิกคุมดู ไม่มีส่วนเกินละ เราก็ทีนี้เราจะเอามาใส่เอาไว้เหมือนเดิม เราก็ไปที่กดชิปนะ เลือกที่วัตถุ1ชิ้น แล้วก็กดชิปค้างเอาไว้ แล้วก็คลิกที่ตัว love ตัวนี้ เสร็จแล้วนะ เราก็ไปที่อะไร นี่ align and distribute อะไรเนี่ยนะ อ่านเก่งซะด้วย <laughs> ไปที่ตัวที่3นะคะ เป็นการจัดกลางตามแนวตั้งนะ คลิกเข้าไป แล้วก็ตัวที่3 แถวที่2 เป็นการจัดกึ่งกลางแนวนอนนะ คลิกเข้าไป นี่ มันก็ไปอยู่แล้ว ก็จบกันไปแล้วนะคะ คลิปนี้ อ๋อ เดี๋ยว เราทำหรือยังเนาะ เราทำแล้วเนาะ path วัตถุไปยัง path นะ โอเค แล้วเราก็ทำการเซฟได้เลยนะคะ โอเคค่ะ พอเราทำเสร็จนะคะ เราก็เซฟ แล้วก็ถ้าทุกคนถ้าทำขาย ถ้าเราจะขายที่ miricanvas นะคะ ก็อย่าลืมลองไปอัปโหลดดูก่อนนะคะ แล้วเราค่อยเอาอัปโหลดขึ้นไปให้เขาพิจารณา เพื่อที่ว่ามันจะได้ผ่านง่ายๆนะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะทุกคน พูดผิดพูดถูก พูดไม่รู้เรื่อง รู้เรื่องมั่ง ไม่รู้เรื่องมั่ง ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน รักทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะคะ เฮงๆรวยๆ